ครับก็ขอสวัสดีสายเลือดบล็อกเชนสายเลือด crypto ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ มาพบกับผมในช่อง PixPiaw Channel นะครับสำหรับวันนี้มันมีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระดานเทรด ของ Binance นะครับซึ่งเขามีประกาศออกมาผ่านทางอีเมลว่าเขาเตรียมที่จะยกเลิก เมนู ที่เป็นภาษาไทยในแพลตฟอร์มของเขานะครับซึ่งคาดการณ์ว่า สาเหตุที่เขาจะยกเลิก เมนูที่เป็นภาษาไทยอาจจะเกี่ยวข้องกับ กฎหมายของประเทศไทยเองนะครับซึ่งภายหลังจากที่กระดานเทรด Binance Exchange ได้มีการเปิดให้บริการนักลงทุนของชาวไทยด้วยการรองรับเป็นภาษาไทยนั้นล่าสุดพวกเขาได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าเตรียมที่จะยกเลิกภาษาไทย ใน Binance นะครับซึ่ง เขาจะยกเลิกภายในวันที่ 19 พฤศจิกายน นะครับ โดยส่วนหนึ่งของจดหมายได้มีการกล่าวไว้ว่าพวกเราเข้าใจว่าสิ่งนี้ที่เรากระทำเนี่ยอาจจะเป็นข่าวไม่ดีนักสำหรับนักลงทุนหรือแฟนๆชาวไทยซึ่งเป็น ผู้ที่เปิดบัญชีใน Binance Exchange เนี่ยนะครับ และพวกเขากำลังทำงานอย่าง หนักอย่างขมักเขม้นนะครับ กับผู้กำกับกฎหมายภายในประเทศเพื่อที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆที่มันมากำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ cryptocurrency นี้อย่างไรก็ตามนะครับการประกาศดังกล่าวไม่ได้บ่งบอกว่า Binance จะมีการยกเลิกการให้บริการ แก่ชาวไทยแก่นักลงทุนชาวไทยนะครับเป็นเพียงการยกเลิกภาษาไทยเท่านั้นอาจจะมีการให้บริการอยู่อย่างต่อเนื่องก็ได้นะครับอันนี้ยังไม่มีประกาศออกมานะครับซึ่งทาง Binance ได้กล่าวโทษนะครับได้ถูกกล่าวโทษว่า ให้บริการผิดกฎหมาย เตรียมดำเนินคดีโดยประกาศเหล่านี้ประกาศออกมาจากทางกลต.ของประเทศไทยเองนะครับกลต.กล่าวว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม Binance นะครับเป็นศูนย์การซื้อขายดิจิตอล ต่อกองปราบปรามนะครับการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับกรณีกระทำความผิดตามพระราชกำหนดประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับพ.ศ. 2561 หรือว่าพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่ ตอนนี้ที่ทาง Binance กำลังละเมิดอยู่นะครับ ครับทางกลต.ได้มีการรับแจ้งเบาะแสและตรวจสอบว่า Binance ได้มีการให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายหรือเปลี่ยนสินทรัพย์ทางด้านดิจิทัล โดยการจับคู่หรือหาคู่สัญญาให้หรือ การจัดระบบหรืออำนวยความสะดวกให้ผู้ซึ่งประสงค์ที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นนะครับสามารถทำความตกลงหรือจับคู่กัน ได้ผ่านเว็บไซต์ของ Binance เองนะครับโดยมีการชักชวนให้ประชาชนและผู้ลงทุน ของชาวไทยเข้าไปใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของ Binance ทาง Facebook หรือทางแอปต่างๆนะครับและเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 กลต.ได้มีหนังสือส่งไปยัง Binance นะครับให้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆให้กลต.ได้มีการรับทราบนะครับแต่ทาง Binance ไม่ได้มีการชี้แจงภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ การกระทำของ Binance ข้างต้นเข้าข่ายที่จะเป็นการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทศูนย์การซื้อขายดิจิทัลโดยไม่ได้รับใบ อนุญาตนะครับ อันเป็นการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรา 26 ซึ่งเป็นความผิดและโทษมีโทษตามมาตรา 66 แห่งพรก.ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ต้องระวางโทษจำคุกนะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 5 ปี และปรับเป็นเงิน 200,000 บาทถึง 500,000 บาทนะครับ และปรับอีกไม่เกินวันละ 10,000 บาทตลอดระยะเวลาที่มีการฝ่าฝืน ตามที่กล่าวโทษของกลต.นะครับดังนั้นกลต.จึงได้มีการกล่าวโทษ Binance เพื่อให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้มีการสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปซึ่งการกล่าวโทษของกลต.เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใน กระบวนการการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจของดิจิทัลเท่านั้นนะครับภายใต้กระบวนการนี้การพิจารณาวินิจฉัยว่าบุคคลใดเป็นผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย เป็นขั้นตอนในการ สอบสวนเป็นขั้นตอนในอำนาจการสอบสวนของทางการสอบสวนของพนักงานสอบสวนและการสั่งฟ้องคดีของเจ้าหน้าที่อัยการสั่งศาลเองนะครับตลอดจนดุลยพินิจของศาลยุติธรรมเองว่าจะมีการฟ้องร้องต่อไปหรือเปล่าตามลำดับนะครับกลต.ขอย้ำว่าธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลในพรก.
สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ผู้ที่ให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยน รับฝากโอน ถอนเงินต่างๆ หรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ซึ่งนี่เป็นเนื้อหาซึ่ง ต้องรอดูต่อไปว่าทาง Binance เองจะมี action มีการปฏิบัติอย่างไร หรือว่าอาจจะยกเลิกการให้บริการให้แก่ชาวไทยเลย อันนี้ต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ มีข่าวมาฝากแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ